อากาศยานยุคโบราณบินได้เร็วกว่าแสง ล้ำหน้ากว่าเทคโนโลยีในปัจจุบัน มีปริศนามากมายที่มนุษย์ยุคปัจจุบันยังไม่อาจไขคำตอบได้ เราพบหลักฐานความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมโบราณที่มีมาก่อนมนุษย์ยุคปัจจุบันนับหมื่นนับแสนปี หลักฐานที่เป็นโบราณสถานต่างๆ และวัตถุที่เป็นประจักษ์พยาน เกือบทั้งหมดสูญหายไปกับกาลเวลา หรืออาจถูกซุกซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลลึกล้ำที่มนุษย์ยังสำรวจได้ไม่ถึง 10% ซึ่งต้องใช้เวลาสำรวจอีกไม่ต่ำกว่า 100 ปี แต่ถ้าหากอ้างอิงจากตำนานคำบอกเล่าบันทึกเก่าแก่โบราณ ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าในอดีตเคยมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ที่มนุษย์มีเทคโนโลยีสร้างอากาศยานมีความเร็วเหนือแสง บินไปมาระหว่างดวงดาว เจริญก้าวหน้ากว่าเทคโนโลยีในปัจจุบัน ปริศนามากมายในอดีตที่ได้เคยถูกบันทึกเอาไว้โดยผู้คนในสมัยก่อน ว่าพวกเขาได้เคยพบเห็นเปลวไฟที่พวยพุ่งออกมาราวกับลมหายใจของมังกร หรือได้เห็นรูปทรงโลหะที่ดูคล้ายกับเครื่องจักร สิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้หรือไม่ ที่อาจจะบ่งบอกว่าในอดีต ได้เคยมีผู้มาเยือนโลกของเรามาแล้ว และดูเหมือนว่าตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้ จะอิงอยู่บนบางสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจริง ที่สามารถสร้างและพิสูจน์ได้โดยหลักวิทยาศาสตร์ แม้ว่าบางตำนานจะถูกเล่าขานต่อๆมาเกินจริงไปหน่อย แต่ก็มีหลายกรณีที่อาจจะมีความจริงซุกซ่อนอยู่ เช่น การบินขึ้นไปในอากาศ เช่นเดียวกับเทคโนโลยีในปัจจุบันที่เราสร้างเครื่องบินบรรทุกผู้โดยสารไปรอบโลก แต่เรื่องราวที่บันทึกไว้มันเกิดขึ้นนับหมื่นนับแสนปีก่อน ที่มนุษย์ในยุคนั้นน่าจะเป็นมนุษย์ถ้ำ มนุษย์ยุคป่าเถื่อน ยังไม่มีอารยธรรม เทคโนโลยีการบินขึ้นไปในอากาศอยู่เหนือจินตนาการของผู้คนในสมัยนั้น สำหรับจานบินโบราณที่เดินทางมาถึงโลกในยุคก่อนนั้น พวกเขาใช้ระบบการขับเคลื่อนแบบใด เหมือนกันกับที่เราใช้ในเทคโนโลยีในปัจจุบันหรือไม่ คำถามนี้เราอาจค้นหาได้จากคำตอบจากตำนานที่เล่าขานของประเทศอินเดีย ในเรื่องของอากาศยานที่ชื่อว่าวิมานะ จานบินอินเดียโบราณแห่งมหายุคภารตะ ประเทศอินเดียมีผู้คนกว่า 1,000 ล้านคน มารวมตัวกันอยู่ในเมืองศรีวิไลและกระจายอยู่ในเขตพื้นที่ชนบท พวกเขามีภาษาที่หลากหลายนับร้อยภาษา มีความแตกต่างทางด้านศาสนาอยู่เป็นจำนวนมาก อินเดียเป็นหนึ่งในแหล่งที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดลำดับต้นๆของโลก เราสามารถศึกษาย้อนหลังการตั้งถิ่นฐานในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ไปได้ไกลกว่า 11,000 ปีที่แล้ว เป็นแหล่งที่มาของบันทึกเก่าแก่ทางเทคโนโลยีโบราณในหลายๆสิ่ง จารึกผ่านข้อความสันสกฤตโบราณย้อนหลังไปกว่า 8,000 ปี ได้เคยอธิบายเอาไว้ว่ามีเครื่องจักรที่บินได้ที่ชื่อว่าวิมานะ อยู่ในบันทึกเก่าแก่หลายแห่ง วิมานะคืออากาศยานที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เจ็ตสุดล้ำสมัย คำอธิบายบอกว่าทุกครั้งเมื่ออากาศยานนี้ได้บินผ่าน มันได้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ฝูงช้าง วิ่งเตลิดไป ใบไม้ใบหญ้าพลิ้วไหวปลิวออกไป ด้วยแรงขับดันอันมหาศาลของอากาศยานวิมานะ คำอธิบายที่บันทึกไว้ดังกล่าวนี้ดูเหมือนจะบ่งบอกถึงสิ่งที่น่าจะเรียกว่าอากาศยานได้อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่านักประวัติศาสตร์กระแสหลักหลายท่านจะบอกว่าตำราวิมานะนี้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา แต่คำอธิบายในหลายๆเอกสารก็ดูเหมือนว่าจะบ่งบอกถึงลักษณะดังกล่าวว่ามันน่าจะเป็นเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากจริงๆ จากงานเขียนวิทยาศาสตร์การบินในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ที่ชื่อว่าไวมานิกศาสตร์ ได้บรรยายถึงเครื่องจักรโลหะขนาดยักษ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้า แหล่งพลังงาน ชุดอวกาศของนักบิน อาหารการกิน รวมถึงอาวุธสงครามที่ซ่อนอยู่ในอากาศยานนี้ แผนผังการบินของวิมานะ ดูคล้ายกับผังธุรกิจการบินสมัยใหม่ คล้ายกับเครื่องบินเจ็ตของกองทัพอากาศในปัจจุบัน โดยพวกนักบินจะขึ้นบินในแต่ละครั้ง ต้องรู้แผนการบินว่าจะบินไปที่ไหน เพื่อจุดประสงค์อะไร และที่สำคัญ เหล่านักบินต้องมีความรู้ความเข้าใจในเป้าหมายและวิธีการขับเคลื่อนอากาศยานอย่างลึกซึ้งเช่นกัน ข้อมูลยังอ้างอีกว่าวิมานะถูกควบคุมโดยพลังจิต ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันทางการทหารสมัยใหม่ก็เริ่มสนใจและพยายามพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะพลังจิตเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ความก้าวหน้าที่เราคิดว่ามีอยู่จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับคำอธิบายในอารยธรรมเก่าแก่ที่นักมนุษย์ต่างดาวโบราณวิทยาเชื่อว่าในอดีตนั้นได้มีอารยธรรมจากนอกโลกเคยมาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ตามแหล่งอารยธรรมรุ่งเรืองต่างๆของมนุษย์ พวกเขาอธิบายว่าในเรื่องของเวทมนต์ที่คนโบราณบันทึกไว้ในความเป็นจริงมันก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับระบบแม่เหล็กไฟฟ้า แน่นอนว่าเมื่อผู้คนในสมัยก่อนได้เห็นสิ่งนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ดังนั้นคำจำกัดความสำหรับสิ่งที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติเช่นนี้ จึงถูกเล่าขานต่อๆกันมาในลักษณะของเวทมนต์ ในหนังสือไวมานิกศาสตร์ ยังกล่าวถึงวิทยาศาสตร์การบินว่า ระบบขับเคลื่อนของวิมานะนั้นจะอิงอยู่กับการผสมผสานระหว่างไจโรสโคป พลังไฟฟ้าและธาตุประหลอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังพยายามค้นคว้าและพัฒนาอยู่ มันเป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะสามารถนำสารประหลอด อันเป็นองค์ประกอบธาตุที่พิเศษไม่ปกตินี้นำมาใช้ในการบิน อย่างที่รู้กันอยู่ว่าประหลอดนั้นคือธาตุโลหะชนิดเดียวที่เรารู้จักที่สามารถทำให้อยู่ในสถานะของเหลวในสภาวะอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน อีกทั้งมันยังเป็นตัวนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีอีกด้วย เอกลักษณ์ของสารประหลอดนี้หากนำมันไปใส่หรืออยู่ใกล้กับอุปกรณ์ไจโรสโคป ประหลอดก็จะหมุนควางอยู่โดยรอบและทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าออกมา เรื่องนี้ได้เคยมีการศึกษาและวิจัยกันอย่างละเอียด โดยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ของนาซาและนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงท่านอื่นอีกหลายคน เพื่อหาคำตอบว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการหมุนควางนั้นจะทำให้เกิดการลอยตัว หรือต้านแรงโน้มถ่วงได้อย่างไร การขับเคลื่อนของอากาศยานวิมานะนั้น มาจากการทำงานของไจโรสโคปหลายตัวที่วางอยู่ภายในกระแสวนประหลอดเหลวที่ปิดผนึกไว้ นี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งของการหมุนวนในไจโรสโคปเหล่านี้ หลักการทำงานของไจโรสโคปนั้นคืออะไร หากลองหมุนล้อที่มีน้ำหนักรอบจุดศูนย์กลางของแกน เราก็จะพบว่านี่เป็นเพียงหลักวิทยาศาสตร์พื้นฐานง่ายๆ ไจโรสโคปแสดงผลอันน่าอัศจรรย์ออกมาด้วยการต้านแรงโน้มถ่วง ปัจจุบันในเรื่องนี้มีคำอธิบายอยู่บนความรู้ทางฟิสิกส์ในเรื่องการหมุนหรือโมเมนตัมเชิงมุม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่ว่าคุณจะกดมันให้ล้มลงไปในทางทิศอื่นมันก็จะทรงตัวหวนกลับมายังตำแหน่งเดิมเสมอ นั่นก็คือมันรักษาโมเมนตัมเชิงมุมของตัวมันเองเอาไว้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นกับมัน อุปกรณ์ชิ้นนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากต่อการระบุตำแหน่ง เมื่อพวกเขาเทียบกับจุดเริ่มต้นที่พวกเขาเดินทางออกมา เทคโนโลยีนี้ยังใช้ในปัจจุบันอีกด้วย นักบินสามารถใช้มันในการติดตามหาความเร็วหรือแม้แต่ทิศทางของอากาศยานขณะที่อยู่ในอวกาศได้ วิมานะมีการพูดถึงการหมุนของประหลอด ซึ่งทำให้เกิดผลลัพธ์และกำลังลมที่ออกมาได้อย่างรุนแรงเราอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่า คือที่เก็บพลังงานล้อเลื่อน คุณสามารถดึงพลังงานออกมาได้จากประหลอดดึงพลังงานออกมาจากมันได้อย่างช้าๆ จากประหลอดและการหมุนเวียนเปลี่ยนกลับมา แล้วหมุนเวียนเปลี่ยนมันกลับเข้าไปเป็นเชื้อพลังงานขับเคลื่อนซ้ำๆ ส่วนระบบขับดันนั้นคาดว่าน่าจะใช้ใบพัดขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งอยู่รอบยาน มาใช้เป็นตัวผลักดันให้ตัวยานเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ต้องการ เมื่อเรารู้ว่าประหลอดนั้นใช้ได้ผลค่อนข้างดี มันมีความหนาแน่นสูงและมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการติดตั้งไว้บนเครื่องบินใดๆก็ตามที่ถูกสร้างขึ้น แต่ก็ยังเป็นปริศนาเกี่ยวกับระบบการจัดเก็บพลังงานนั้น ที่มีแนวโน้มจะสูญเสียพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ทำให้นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังไม่สามารถแก้ไขจุดบกพร่องนี้ สำหรับนักเดินทางจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ระบบการจัดเก็บพลังงานจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยอิงอยู่กับความคิดพื้นฐานอันเรียบง่ายดังนี้ เมื่อคุณใส่พลังงานส่วนเกินออกมาและไม่จำเป็นต้องใช้คุณก็เพียงแต่นำพลังงานดังกล่าวไปจัดเก็บเอาไว้และเมื่อเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานขึ้นมา คุณก็เพียงแต่แค่ดึงกลับมันมาใช้ใหม่ แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่ายานอวกาศวิมานะนั้นสามารถบินได้จริงๆหรือไม่เพราะปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์มีเพียงแค่ข้อมูลสันนิษฐาน ที่พยายามอธิบายถึงกับสิ่งที่ดูคล้ายกับการทำงานดังกล่าว ซึ่งอันที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ประหลอดจริงๆก็ได้ มันอาจจะเป็นโลหะชนิดใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันไม่รู้จัก เป็นโลหะเหลวที่ยังไม่มีการค้นพบ และถ้าหากอ้างอิงตามบันทึกโบราณ อากาศยานของพวกเขาต้องมีความเร็วเหนือแสง จึงจะสามารถเดินทางท่องไปในอวกาศไปมาระหว่างดวงดาวได้ ซึ่งเทคโนโลยีของพวกเขาต้องสูงเกินกว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันอย่างแน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ